สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ ก้านแท้ ยู เอ็ม เค ตัวนี้จะทำการจัดส่งให้คุณพัชชาสีทองหลางนะครับ จังหวัดสระบุรีนะฮะรหัสเลขเครื่องนะครับ จี ซี เอ เอ็ม ที หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองที่ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ จะแถมชุดประแจแถมใบมีดสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จะทำการเทสก่อนการจัดส่งนะครับ อ่ะเปิดสวิตช์ย้ำลูกยางดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ ถ้าติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ ลองเร่งดูเอาละในการจัดส่งนะครับ ผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะเพราะขนส่งห้ามนะครับ ลูกค้าต้องไปหาใส่เองข้างหน้านะครับ จะแถมใบมีดสายสะพายให้นะครับ ชุดประแจชุดบล็อกให้เรียบร้อยนะฮะตามนี้นะครับสวัสดีครับ